สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนครปฐมเงินตราโบราณนะครับ มานำเสนอเหรียญที่ระลึก ในวาระงานแสตมป์โลกนะครับ เมื่อปีพศสองพัน สิบแปด นะครับ เป็นเหรียญ เนื้อทองแดงนะครับ แล้วก็ชุบเงินลงสีนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็นเหรียญ งานแสตมป์โลกนะครับ เมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับ ลักษณะเหรียญขนาด เจ็ด เซนแบบนี้ด้านหลังเป็นรายละเอียดภาพสวยงามแบบนี้นะครับ มีจำนวนการผลิตแค่ หนึ่งพัน เหรียญเท่านั้นนะครับ จะมีตัวเลขกำกับอยู่ที่เหรียญนะครับ จำนวนการผลิตที่ หนึ่งพัน เหรียญเท่านั้น เผื่อท่านใดสนใจที่อยากจะเก็บสะสมนะครับ ผมก็ยินดีที่จะแบ่งปันให้ นะครับ แบบนี้เลยสวยงามแบบนี้เลยนะครับ เผื่อท่านใดพร้อมกล่องพร้อมอุปกรณ์ใบเซอร์แบบนี้เลย นะครับ ท่านใดสนใจที่อยากจะเก็บสะสมนะครับ คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ หรือคอมเมนต์ไว้นะครับ สามารถกดติดตามไปได้เลย ขอบคุณมากครับ